รถเก๋ง ห้า ประตูขวัญใจวัยรุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบ อัตราเร่งจี๊ดจ๊าดต้องคันนี้เลยครับ กับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ SV ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้มีอะไรพิเศษกันบ้างไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเป็น Honda City Hatchback หนึ่งจุดศูนย์ SV ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้นะครับ น่าใช้งานมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับผม หนึ่งพัน เทอร์โบ อัตราเร่งบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดนะครับ เป็นรถยอดนิยมเลยทรงแฮชแบ็ก คันนี้มาดูดีไซน์รอบนอกตัวตัวรถก่อนนะครับ ตัวรถมากับบอดี้สีขาวสวยนะครับ สีสันเส้นสายรอบคันสวยคมไม่มีรอยยุบรอยบุบนะครับผมให้ดูกันรอบคัน คันนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ทรงยอดนิยมเลย น่าใช้งานนะครับ เป็นรถเล็กๆ อัตราเร่งดีๆสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์เลยครับผม อ่ะพามาดูรอบตัวคันแบบนี้นะครับ ไปดูที่ด้านหน้ากันครับผม คันนี้นะครับมากับไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ เป็นหลอดโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับ พร้อมกระจังหน้าสีโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ พร้อม part สเกิร์ตแต่งรอบคันมีมาให้เลยครับ หน้ากลางหลัง สวยๆเลยนะครับผม มาดูด้านข้างกันครับผม ล้อแม็กคันนี้นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ ทูโทนปัดเงาสวยๆ ลายสวยมากนะครับผม ขึ้นมาที่ด้านข้างตัวรถนะครับ จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผม มือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีตัวรถสวยงามลงตัวนะฮะ คิ้วกันสาดนะครับ มีมาให้ครบทั้งสี่บานเลย ทรงแฮชแบ็กนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ไฟท้ายนะครับ ไม่ไม่มีขุ่น ไม่มีไม่มีลอกเลยนะครับ ไม่เหลือง ใช้งานได้ดีเลยครับ กล้องหลังมีมาให้นะครับ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้สองจุดนะครับผม สเกิร์ตหลังสวยงามมากนะครับ เป็นชุดแต่งของเขา เครื่องยนต์ วี เทค Turbo นะครับผม มาดูกันที่โครงสร้างกันบ้างดีกว่านะครับ อ่ะ ให้ดูโครงสร้างรถคันนี้กันครับ รถทุกคันของเรานะครับ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกรอไมล์มา นี่เลยครับให้ดูเม็ดอาร์คสวยเดิมกลมเรียงตัวกันสวยนะครับผม พาชมทุกๆทุกๆบานเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาชมนะครับ มาอยู่ด้านนี้นะครับ สวยงามนะฮะ ด้านในเดี๋ยวพาไปดูนี่ฮะ ให้ดูโครงสร้างตัวรถนะครับ สภาพเดิมนะครับ เราคัดแต่รถที่เดิม รถบ้านมือเดียวคันนี้ น่าใช้นะครับ City Hatchback หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อันนี้เป็นตัว SV นะครับผมยังไม่ใช่ตัว อาร์ เอส ก็เพียงพอนะตัว SV เนี่ยสำหรับการใช้งานนะฮะ ดูเลยครับ โครงสร้างตัวรถรอบคันสวยเดิมสนิทนะครับผมเม็ดอาร์คกลมเรียนแบนเรียงตัวกันสวยนะฮะ น่าใช้มากครับคันนี้ มาดู บานข้างคนขับนะครับ นี่เลยโครงสร้างเดิม เดี๋ยวในห้องเครื่องเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีด้วยครับ ตอนนี้ดูข้างนอกกันก่อนครับผม สวยงามคันนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณ เริ่มต้นอยู่ประมาณเดือนละ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับผมคันนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราพาไปดู ภายในตัวรถกันบ้างนะครับ มาดูที่ภายในตัวรถนะครับคันนี้เป็นแบบ Keyless Smart Entry นะครับ กดปุ่ม เปิดล็อกมานะครับ มาดูด้านประตูกันก่อนครับน็อตประตูนะครับ ไม่มีการขันการไขนะครับน็อตทุกตัว หัวน็อตเดิมนะครับ มาร์กโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่เลยประตูนะครับ มาดูเริ่มที่ประตูกันก่อนนะครับ ประตูสีดำนะฮะตกแต่งด้วยกับหนังนุ่มๆ ตรงนี้รองข้อศอกผู้ขับนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะครับเซ็นทรัลล็อก ควบคุมกระจกมองข้างตรงนี้นะครับ มาดูภายในกันบ้างครับผมห้องผู้โดยสาร พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายได้นะครับ บริเวณมือซ้ายนี้นะฮะพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สวยเลยนะครับ ไม่ปริไม่ฉีกไม่ขาดนะฮะไม่ fade เลยนะครับ จับกระชับมือเหมือนเดิมนะครับแอร์แบ็กมีมาให้ หนึ่ง ลูก สอง ลูกนะฮะ มาดูกันที่จอกลางกันบ้างนะครับคันนี้ มีกล้องถอยมาให้นะครับผมเป็นจอระบบสัมผัส แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะครับผมข้างล่างมี power outlet มาให้ตรงนี้นะครับ พร้อมพอร์ต ยู เอส บี นะครับ มีโหมด Econ มาให้ด้วยเกียร์ออโต้นะครับผม ด้านข้างนี้บริเวณเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแบบเบรกมือธรรมดานะครับ ตรงนี้มีช่องเก็บของให้ด้วยนะครับ พักแขน มีที่วางแก้วให้สองจุดนะครับ บริเวณเกียร์นะครับมาดูด้านบนกันบ้างนะครับผม ด้านบนของผู้ของผู้ขับขี่นะครับ ก็มีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับ บานใหญ่ ๆ แบบนี้ นะฮะไฟสองแผ่นที่มีมาให้ตรงกลางนะครับ เป็นไฟสีขาวด้วยนี่ สวยนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ไม่มีกระจกนะครับ กระจกเป็นแบบกระจกธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัดแสงออโต้นะฮะพามาดูเบาะกันบ้างครับ เบาะคันนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับ สวยเดิมนะครับ ไม่ปริไม่ฉีกไม่ขาดไม่ช้ำนะครับคันนี้สวยเลยครับมี side airbag มาให้ด้วยนี่มีโลโก้อยู่ side airbag มีแอร์แบ็กอยู่บริเวณรอบๆนี้นะครับผมระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมนะฮะ ดูภายในกันครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับคันนี้เป็นแบบ push start นะครับปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นแป๊บนึงนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันโลครับผมมาดูกันที่ผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างครับ อ่ะ มาที่ผู้โดยสารด้านหลังอันนี้พับเบาะไว้แล้วให้ดูกันปุ๊บ เบาะทุกใบนะครับ อยู่ในสภาพเดิมสวยงามเลยนะครับ ตึงๆ แน่น ๆ ไม่ฉีกไม่ขาดไม่ ไม่ช้ำเลยนะครับผม พร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับ ด้านหลัง ผู้โดยสารนะครับ ข้างคนขับมีที่เก็บมีเก็บของมาให้นะฮะประตูผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เป็นแบบบุหนังนุ่มๆแบบนี้นะครับผมกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ มีที่เก็บของตรงนี้นะครับวางแก้ววางขวด นะ อีกอย่างนะครับที่พิเศษก็คือเบาะหลังเขาเนี่ยสามารถปรับพับได้นะครับหกสิบ สี่สิบนะครับ นี่เลยครับให้ดูเลยว่ามันพับแล้วมันแบนเรียบแบบนี้เลยนะฮะสามารถวางของยาวๆได้นะครับผมเป็นรถอเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่ง นะฮะคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังบ้างดีกว่าว่าเวลาพับเบาะแล้วเป็นยังไงนะครับ เปิดประตูด้านหลังมานะครับนี่เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับเมื่อพับเบาะลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมพับไปดูอีกทีเบาะหนึ่ง นี่เลยนะฮะ กว้างใหญ่มากนะครับผมให้ดูจากมุมนี้นะฮะ ภายในกว้างขวางนะครับสมมติว่าใช้งานกันแค่สองคนเบาะหน้านะครับด้านหลังเนี่ยสามารถวางของขนของได้เยอะเลยทีเดียวด้านหลังมีฐานมาให้นะครับรองเก็บของนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นชุด service นะครับผมมีมาให้ รถคันนี้สภาพเดิมนะให้ดูน็อตฝากระโปรงด้านหลังนะครับไม่มีการขันการไขใดๆเลยนะครับผม ในสภาพเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังมีไฟมาให้หนึ่งจุดนะครับไว้ส่องสว่างเวลาหาของในที่มืดนะครับ น็อตไฟนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับสนิทเลยคันนี้ สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องเครื่องกันบ้างครับ เอาละครับมาดูกันที่ห้องเครื่องกันบ้างครับกับขุมกำลัง หนึ่งพัน เทอร์โบของ Toyota City เอ้ย Honda City Hatchback หนึ่งจุดศูนย์ SV ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมให้ดูกันเลยครับว่าเครื่องยนต์นี่แห้งๆ คลีนๆนะครับผมโครงสร้างเดิมอะไรเดิมนะครับน็อต น็อตฝากระโปรงก็มีการขันการไขครับสภาพเดิมเลยนะฮะให้ดูกันรอบๆนะครับถนนกันความร้อน นะฮะ ฝั่งนี้นะครับไม่ขันไม่ไขนะครับแก้มซ้ายแก้มขวานะครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับน็อตไม่มีการขันการไขเลยนะครับคานหน้าอะไรสวยงามนะครับ คันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีนะฮะ พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ใครกำลังมองหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับกับ Honda City Hatchback หนึ่งจุดศูนย์ SV ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน โล ก็ถ้าใครนะครับกำลังหารถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูไว้ใช้งานสักคันนะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้จริงๆครับกับ Honda City Hatchback หนึ่งจุดศูนย์ SV ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้นะครับข้อดีคือเป็นรถที่ขับดีนะครับ เครื่องยนต์นี่บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับอัตราเร่งดี ใช้เวลาเร่งแซงครับบอกเลยว่าสบายเลยนะครับผม อัตราเร่งดีกว่าคู่แข่งนะครับคันนี้ใช้งานได้คุ้มๆเลยกับรถทรงห้าประตูแฮชแบ็กนะครับเบาะหลังสามารถปรับพับเอนได้นะครับปรับนอนได้เรียบ สามารถใช้ขนของได้เยอะนะฮะเป็นรถอเนกประสงค์ไซส์เล็กเลยนะฮะคันนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่าครับคันนี้กับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคานี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณเดือนละ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับหากใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับกับเบอร์โทรด้านล่างที่ทิ้งไว้นะครับผมหากใครชอบสนใจ รถคันนี้นะครับสามารถดูตัวจริงได้ที่ บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับผมอยู่ติดถนนใหญ่เลยมาง่ายนะครับผม นะครับวันนี้นะครับหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับด้านหน้าจะมารีวิวรุ่นไหนอีกรอติดตามเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ